ครับผมสวัสดีครับมาแล้วนะครับช่อง Relaxation นะครับผม ต่อไป ผมจะพาเพื่อนๆและผู้ที่ พัฒนาตนเองในการทำคลิปวิดีโอนะครับผม ต่อไปวันนี้ผมจะมาเสนอคลิปเกี่ยวกับการ ใช้ภาพที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับผมมีแอปตัวหนึ่งเป็นแอปที่ดีมากนะครับผม ตัวนี้ใช้ ภาพในแอป และภาพในแอปก็ไม่เป็นภาพที่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผม ใช้ได้สบายเลยนะครับผมตัดต่อ YouTube ได้สบายๆใส่ภาพใส่เพลงใส่ภาพประกอบอะไร เกี่ยวกับงานของเราได้อย่างสบายใจนะครับผมโหลดลง YouTube ก็ผ่านนะครับเพราะไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับผม ต่อไปเราเข้าไปในคลิปได้เลยนะครับผม ตามมาเลยครับ ขั้นแรกนะครับ คลิปตัวนี้เป็นคลิป ชื่อ ชึบชึบอยู่ไหนเนาะชึบนี่เลยครับ พิซซ่าเบชื่อคลิปพิซซ่าเบนะครับ ขั้นแรกเราต้องไปโหลดคลิปตัวนี้มาก่อนนะครับผมขั้นแรกเราไปที่ Play Store นะครับผม แล้วก็ พิมพ์คำว่า พิซซ่าเบนะครับผมเปลี่ยน พิซซ่าเบ นี่ครับผมตัวเขียวๆนะครับผมกดได้เลยนะครับผม กดเข้าไปว่าแต่ของผมตอนนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับผมมันก็บอกให้เราเปิดได้เลยนะครับผม ในเมื่อเพื่อนๆติดตั้งเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้ก็เปิดได้เลยครับเปิดเข้าไปดูเลยนี่เลยครับ เข้ามาก็สวยงามนะครับภาพหน้าจอจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับผม สมมติว่าเราต้องการภาพแมวนะครับผมแมวเราพิมพ์คำว่า cat ไปเลยกดค้นหาปุ๊บ นี่เลยครับภาพแมวสวยๆในกริยาต่างๆเรา ครับผมภาพแมวสวยด้วยครับภาพใส ดูสะอาดตานะครับผม ภาพพวกนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่า นำไปใช้ ทำคลิป YouTube ได้สบายเลยนะครับผม ทำไมผมจะมาสอนวิธีการโหลดเล็กๆน้อยๆนะครับโหลดก็ไม่ยากนะครับ ผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับเห็นไหมครับพอคลิกเข้าไปปั๊บเราแตะอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับตัวโหลดอยู่ข้างบนนะครับผม แตะโหลดได้เลยครับปึ๊บ ผมจะใช้ ตัวโหลดที่ 640 คูณ 427 นะครับ โหลดปุ๊บเห็นไหมครับโหลดแป๊บเดียว กลับไปดูนะครับมันอยู่ในแกลเลอรี่นะครับในโทรศัพท์ของผม แกลเลอรี่ถ้าเพื่อนๆก็บางรุ่นก็เป็นอยู่ในคลังภาพตรงนี้นะครับเกี่ยวกับภาพนะครับผม ผมคลิกเข้าไปดูนะครับแกลเลอรี่ นี่ไงครับผมมาแล้ว สวยด้วยนะครับผมพาไปใช้ ทำ YouTube ได้สบายเลยนะครับผม ครับผมแล้วก็มาเพิ่มเติมอีกนิดนึง ครับผมเดี๋ยวเข้าไปดู ฟึบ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  ไปไหนเนี่ยฟึบ ครับผม ตัวนี้เราสามารถที่จะพิมพ์ชื่อสิ่งที่เราต้องการนะครับเช่นอาหารก็ฟู้ดนะครับผม รถก็คา และอะไรต่างๆนานานะครับผมที่เราอยากจะได้ภาพรูปภาพนั้นๆเราพิมพ์ชื่อไปได้เลยนะครับผมหรือปัดมาทางขวานะครับผมปัดมาทางขวาปั๊บ จะเจอภาพ ที่ภาพนี้ครับ Popular เป็นภาพที่ คนสวยมาก นำภาพนี้ไปใช้มากที่สุดนะครับ คือเป็นภาพป๊อปฮิตเลยนะครับผม เลือกดูภาพได้เลยนะครับมีรูปภาพต่างๆภาพก็สวยผมน่ารัก ใช้ได้สะดวกนะครับผมแล้วก็ Latest เป็นภาพที่รองลงมาจาก Popular คือมีคนใช้รองลงมานะครับผม เราสามารถเลือกภาพพวกนี้ได้ตามสบายเลยนะครับผม อ้าวครับผมกลับไปอีกหน้าเราปัดซ้ายมาอีกทีนึงครับผม ถ้าในหมวดของการปัดซ้ายนี้มันจะ อยู่ในหมวดของเป็น สมมติว่า เป็นฟู้ดตัวนี้นะครับผมพิมพ์เข้าไปมันจะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับอาหารหมดเลย ถ้าเราใช้อะไรเกี่ยวกับอาหารเรามาที่ฟู้ดได้เลยนะครับผมมันมีหลากหลายภาพที่เกี่ยวกับอาหารเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมเราสามารถเลือกภาพพวกนี้มาใช้ กับ ชิ้นงานของเราได้ตามสบายเลยนะครับเอา เห็นไหมครับผมbusiness ทางธุรกิจ เป็นภาพเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆนะครับผมเป็นภาพกระเป๋าเป็นภาพอะไรต่างๆเป็นเงินเป็นอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจผมถ้าเราใช้ ภาพเกี่ยวกับหมวดนี้ก็เข้ามาตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกภาพได้หลากหลายนะครับผม ครับผมแล้วก็ โอเคครับผมเสนอคลิปที่น่าสนใจไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าผมมีคลิปอะไรดีๆที่ สามารถแนะนำเพื่อนๆและมีประโยชน์กับเพื่อนๆเพื่อจะใช้ ในการ ประกอบในการทำ YouTube หรือลงใน Facebook พวกนี้ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำอีกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่เพื่อนๆอย่าลืมเด็ดขาดคือ1กดเป็นเพื่อนก่อนนะครับ ผม เวลาผมมีคลิปดีๆเพื่อนๆจะได้ รับคลิปนั้นก่อนเพื่อนนะครับผม และก็ 2 กดติดตาม แล้วก็ 3 กดถูกใจ 3 ข้อนี้ขอฝากไว้ด้วยครับ อย่าลืม อย่าลืม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ